ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในขณะที่ประเด็นแรกของช่วงเย็นวันนี้ครับมากันที่โบลี่หรือยานนิค โบลี่กันหน่อยครับได้ออกมาประกาศแยกทางกับสิงห์เจ้าท่าเลยครับหลังหมดสัญญาและเล็งที่จะหาที่ใหม่ต่อไปเลยครับอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านยานนิค โบลี่ครับหัวหอกชาวไอวอรี่โคสต์ครับได้ประกาศแยกทางกับทางด้านการท่าเรือ FC หลังหมดสัญญากับเจ้าตัวเลยครับโดยเจ้าตัวครับก็ได้หาลิงทีมใหม่แต่ยังไม่ชัวร์ครับว่าจะไปค้าแข้งในลีกไทยหรือย้ายไปลีกต่างแดนเลยครับโดยสุดหน้าวัย สามสิบสี่ ปีครับได้มาย้ายซบการท่าเรือ FC ในช่วงลีกที่สองของฤดูกาล สองพันยี่สิบ แต่ทว่ากลับทำผลงานไม่เป็นไปตามที่ทีมคาดหวังไว้ครับโดยการลงเล่นในลีกไปทั้งหมด สิบหก นัดยิงไป สี่ ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์เลยครับโดยต่อมาในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ครับล่าสุดถูกทางด้านการท่าเรือ FC ครับก็ได้ปล่อยยืมตัวไปอยู่กับทางด้านเชียงใหม่ยูไนเต็ดใช้งานทั้งซีซั่นลงเล่นรวมทุกรายการไป สิบแปด นัดยิงได้ หก ประตูและไม่สามารถช่วยทัพช้างเผือกรอดตกชั้นได้เลยครับและสำหรับทางด้านยานนิค โบลี่ครับอดีตเคยค้าแข่งกับสโมสรของทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงระหว่างปี สองพันเจ็ด ถึง สองพันสิบ ลงเล่นไป สี่ นัดยิง หนึ่ง ประตูนอกจากนั้นครับเจ้าตัวก็ได้ย้ายไปค้าแข่งอีกหลายสโมสรทั้งในฝรั่งเศส บัลแกเรีย ยูเครน รัสเซีย จีน และทางด้านสหรัฐอเมริกาเลยครับก่อนที่ในปี สองพันสิบเก้า ครับเจ้าตัวจะย้ายมาค้าแข่งในลีกของเมืองไทยกับราชบุรีมิตรผล FC โดยลงเล่นรวมทุกรายการไปทั้งสิ้น สี่สิบสอง นัดยิงไป ยี่สิบสาม ประตูกับสี่แอสซิสต์ตลอดการค้าแข่งในถิ่นมิตรผลสเตเดียมเลยครับ ในขณะที่ประเด็นที่สองของช่วงเย็นวันนี้ครับมากันทางฝั่งทีมน้องใหม่ของไทยลีกกันหน่อยครับเมื่อทางด้านลำพูน วอริเวอร์ออกมาปัดข่าวที่จะดึงเจรจากับทางด้านแดเนียล สเตอร์ริดจ์และอาทิตย์หน้าครับเตรียมที่จะคุยเรื่องโค้ชก่อนที่จะเข้ามาคุมทีมในไทยลีกนะครับอย่างไรก็ตามครับหลังจากที่มีกระแสข่าวว่าทีมน้องใหม่ไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง อย่างทางด้านราชันโคขาวลำพูน วอริเวอร์เตรียมที่จะเปิดฉากเจรจากับทางด้านดาเนียล สเตอร์ริดจ์อดีตหัวหอกของทางด้านลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ซิตี้และเชลซีที่ล่าสุดครับเพิ่งประกาศยกเลิกสัญญากับทางด้านเพิร์ธกอรีสโมสรในประเทศออสเตรเลียเลยครับซึ่งอย่างไรก็ตามครับล่าสุดกับทางด้านโค้ชปอนครับรองประธานเทคนิคของสโมสรลำพูน วอริเวอร์ก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงกระแสข่าวดังกล่าวนะครับว่ายังไม่ได้มีการเปิดเจรจาอะไรกันแต่อย่างใดเพียงแค่เอเย่นต์นำมาเสนอเท่านั้นเพราะเห็นว่าทางด้านบอสตานครับประธานสโมสรเป็นแฟนลิเวอร์พูลและทางสโมสรเคยคว้าตัวทางด้านอลิสซิสโกเข้ามาร่วมทีมเลยนำเสนอมาแต่ยังยังไม่ได้มีการพูดคุยอะไรกันเลยและตอนนี้ครับทางสโมสรครับได้วางแนวทางกันเอาไว้ว่าสัปดาห์หน้าจะมีการขยับเรื่องของหัวหน้าผู้สอนก่อนซึ่งนี่ก็เป็นอีกประเด็นที่ลือกันว่าจะเป็นโค้ชโจธีรศักดิ์โพออนอดีตกุนซือของทางด้านนครราชสีมามาสด้า FC ซึ่งทางสโมสรก็ยังไม่ได้มีการพูดคุยอะไรเช่นกันโดยแผนงานเบื้องต้นที่วางเอาไว้ครับคือวีคหน้าคุยเรื่องโค้ชก่อนและก่อนจากนั้นครับค่อยมาเคลียร์เรื่องของนักเตะต่อไปเลยครับซึ่งสุดท้ายนี้ครับก็อยากให้แฟนบอลทุกคนใจเย็นๆครับอยากให้เราฟังข่าวจากสโมสรโดยตรงหรือมีแหล่งข่าวที่ชัดเจนดีกว่านี้เพื่อไม่ให้เกิดความสับสนเลยครับ ในขณะที่ประเด็นที่สามของช่วงเย็นวันนี้ครับมากันทางฝั่งของทางด้านราชบุรี มิตรผล เอฟ ซี กันหน่อยครับกับทางด้านโค้ชอย่างทางด้านบรูโน่เปเรรากุนซือของทางด้านราชันมังกรครับออกมาเปิดเผยเลยครับว่ายังไม่ได้มีการพูดคุยเรื่องอนาคตการทำงานร่วมกันต่อในฤดูกาลหน้ากับราชบุรี มิตรผล เอฟ ซี หลังเสร็จสิ้นภารกิจคุมทีมนัดสุดท้ายของฤดูกาลศึกลีกคัพ สองพันยี่สิบเอ็ด รอบแปดทีมสุดท้ายนัดตกค้างเปิดบ้านพ่ายต่อบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสองประตูต่อศูนย์เมื่อวันอาทิตย์ที่แปดพฤษภาคมที่ผ่านมาเลยครับอย่างไรก็ตามครับทางด้านบรูโน่ครับได้ออกมายอมรับเลยครับว่าผมพอใจกับการเข้าร่วมการทำงานของสโมสรราชบุรีกับนักเตะและทีมงานทุกคนเนื่องจากนักเตะสามารถที่จะปรับตัวเข้ากับวิธีการที่ผมต้องการได้ดีขึ้นเรื่อยๆและหากนับตลอด สิบเอ็ด เกมที่ผมเข้ามาคุมทีมในเกมลีกผมพอใจอย่างมากเพราะว่าหากคิดเท่านี้ครับผมทำงานอันดับเราน่าจะอยู่ที่ห้าหรือหกของตารางและส่วนเรื่องของอนาคตการทำงานร่วมกับราชบุรีต่อนั้นครับผมยังไม่ได้มีการพูดคุยกับบอร์ดบริหารแต่อย่างใดสำหรับผมแล้วครับการทำงานอาชีพผู้สอนจะต้องพร้อมทุกสถานการณ์จะอยู่ต่อหรือต้องไปทำงานที่อื่นผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรแต่ตอนนี้ครับซีซั่นจบลงแล้วครับผมต้องการพักผ่อนกับครอบครัวก่อนและค่อยมาคิดถึงเรื่องของการทำงานต่อไปในช่วงต่อจากนี้แหละครับและสำหรับทางด้านบรูโน่เปเรร่าครับเข้ามารับงานคุมทีมราชันมังกรราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี นัดแรกในเกมไทยลีกครับวันวันที่ห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่บุกไปเสมอกับทรูแบงคอกยูไนเต็ดศูนย์ประตูต่อศูนย์โดยผลงานการคุมทีมในลีกไปสิบเอ็ดนัดชนะสี่เสมอสี่แพ้ไปสามครับยิงได้สิบสองประตูและเสียไปถึงสิบสองประตูด้วยกันแหละครับ ในขณะที่ประเด็นที่สี่ของช่วงเย็นวันนี้ครับมากันที่เจ้าหนูเบนจามินเดวิสกันหน่อยครับกองกลางลูกครึ่งไทยอังกฤษได้ออกมาเปิดเผยเลยครับหลังมีส่วนช่วยทีมชาติไทยถล่มสิงคโปร์ไปห้าประตูต่อศูนย์ในศึกฟุตบอลซีเกมส์ สองพันยี่สิบเอ็ด นัดที่สองรอบเป็นกลุ่มสาย บี เมื่อคืนที่ผ่านมาเลยครับโดยนักเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีครับจากสโมสรออกฟอร์ดยูไนเต็ดทีมในลีกวันอังกฤษดิวิชั่นสามประเดิมยิงประตูแรกในสีเสื้อทีมชาติไทยได้สำเร็จหลังช่วยทีมได้จุดโทษในช่วงท้ายครึ่งแรกก่อนรับหน้าที่เป็นคนสังหารเข้าไปให้ไทยนำสิงคโปร์หนึ่งประตูต่อศูนย์และคลายความกดดันในช่วงพักครึ่งแหละครับโดยอย่างไรก็ตามครับหลังจบเกมดังกล่าวครับเจ้าหนูเบนจามินเดวิสครับได้ออกมาเปิดเผยประตูที่ยิงได้ครับว่ามันรู้สึกยอดเยี่ยมมากผมอยากเจอกับสิงคโปร์มานานเลยครับพอยิงประตูได้ก็ดีใจมากนักเตะสิงคโปร์ชุดนี้ผมก็รู้จักอยู่บ้างเกมนี้ผมคิดว่าพวกเขาน่าจะมีอาการล้าจากนัดก่อนและทั้งนี้ครับสำหรับทางด้านเจ้าหนูเบนจามินเดวิสครับอดีตเคยเล่นให้กับทีมชาติสิงคโปร์มาแล้วครับในชุดเยาวชน ยู สิบหก และ ยู สิบเก้า ปีระหว่างปี สองพันสิบห้า จนถึงปี สองพันสิบเจ็ด ก่อนที่ในปี สองพันยี่สิบ ครับเจ้าตัวจะตัดสินใจเลือกเล่นให้กับทีมชาติไทยของคุณแม่ ตั้งแต่ศึกยูยี่สิบสามปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบ รอบสุดท้ายที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพและมีส่วนพาช้างศึกหนุ่มครับผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายในยุคของทางด้านอากิระนิชิโนะเป็นกุนซือแหละครับ ในขณะที่ประเด็นที่ห้าครับมาต่อกันที่คนครับกับทางด้านเอกนิษฐ์ปัญญาครับได้ออกมายอมรับว่าขอมอบสองประตูที่ทำให้ครับทำให้กับแฟนบอลชาวไทยเลยครับ โดยอย่างไรก็ตามครับสำหรับดาวเตะวัย ยี่สิบสอง ปีครับที่ก่อนเกมสื่อคาดการณ์กันว่าอาจจะไม่ได้ลงเล่นครับเพราะมีอาการบาดเจ็บรบกวนจากเกมแรกที่พ่ายกับมาเลเซียสองประตูต่อหนึ่งแต่ทว่าเจ้าตัวครับกลับมาฟิตสมบูรณ์มีชื่อเป็นสิบเอ็ดตัวจริงในนัดล่าสุดก่อนมีช่วยทีมครับซัดไปถึงสองประตูพาช้างศึกครับเก็บสามแต้มสำคัญต่อโอกาสเข้าสู่รอบรองต่อไปเลยครับโดยในก็ตามครับหลังจบเกมดังกล่าวครับทนายเจ้าบุ๊กครับได้ออกมาเปิดเผยเช่นกันเลยครับว่าสำหรับสองประตูที่ผมยิงได้ในเกมนี้ก็ดีใจเลยครับแต่ก็ต้องชื่นชมเพื่อนร่วมทีมทุกคนที่ช่วยกันจนเก็บชัยชนะในเกมนี้ได้ในช่วงพักครึ่งครับโค้ชมาโน่ได้บอกให้เราเล่นกันอย่างใจเย็นๆและค่อยๆเล่นไปตามจังหวะของฟุตบอลและหาเจาะเพื่อทำประตูและการขาดหายไปของทนายโจนาธานเข็มดีที่ติดโทษแบนผมคิดว่าทุกคนสามารถเล่นทดแทนกันได้หมดชัยชนะในเกมนี้ครับทำให้เรามั่นใจเพิ่มมากขึ้นในเกมต่อไปและทั้งนี้ครับพอผมได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอก็ทำให้ผมมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นสำหรับสองประตูนี้ครับที่ผมยิงได้ก็ขอมอบให้กับแฟนบอลชาวไทยทุกๆคนแหละครับและสำหรับส่วนผลงานของการแข่งขันอีกคู่ครับในกลุ่มเดียวกันทางด้านสปป.ลาวก็แพ้ต่อกัมพูชาไปสี่ประตูต่อหนึ่งเลยครับส่วนโปรแกรมสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปครับของทีมชาติไทยครับก็จะพบกับทีมชาติกัมพูชาในศึกฟุตบอลซีเกมส์ สองพันยี่สิบเอ็ด รอบแบ่งกลุ่มสาย บี นัดที่สามครับในวันเสาร์ที่สิบสี่พฤษภาคมเวลา สิบเก้านาฬิกาตรงณสนามของทางด้านเทียนตวงสเตเดียมเมืองนันดิสที่ประเทศเวียดนามเช่นเดิมเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ